ไปดูทางด้านของอาร์เน สล็อตกันบ้างนะคะ ก็มีข่าวมาทุกวันค่ะ แต่ยังไม่ได้มีการประกาศอะไรอย่างเป็นทางการ เชื่อว่าลิเวอร์พูลรอให้ อาจจะรอให้จบฤดูกาลแต่มันมีข่าวเหมือนกันว่าอาจจะประกาศภายในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังเงียบอยู่ แต่ในใจอ่ะคิดว่าเขาอยากให้ช่วงนาทีเขาเรียกช่วงโค้งสุดท้ายเป็นการ
เป็นของคล็อป
ส่งคล็อปก่อนนะเรื่องของแบบอาจจะมีข่าวแถลง confirm แต่ content อะไรยังไม่น่ามานะคิดว่าเนาะมันควรจะแบบ
มันก็ต้อง respect กันนะเพราะว่าคล็อปมา 9 ปีต้องจบสวยๆ
ใช่ ใช่ใช่แต่ตอนนี้หูข่าวลิเวอร์พูลมาแต่ละอย่างเนี่ยมีแต่แบบ เหมือนอารมณ์แบบทีมแตกอะโกเมสจะไป แต่ว่าที่ไปแน่ๆก็คือทีมสตาฟโค้ชอีกคนหนึ่งอย่างที่เราบอกก็คือจอห์นอัคเตอร์เบิร์กเนี่ยไปนะคะแต่
ผมเห็นในเว็บไซต์แล้ว
ทีนี้เนี่ยประเด็นคือเขาก็สื่อเขาก็คาดการณ์ว่าถ้าอาร์เน สล็อตมาเนี่ยจะเอาใครมาช่วยงานบ้าง เพราะว่ามันดู มีจุดที่จะต้องมาเติมอ่ะเยอะเหมือนกันนะคะ โดยทาง Football Insider รายงานค่ะว่าทางสล็อตเนี่ยเตรียมนำทางด้านของซิปเก้ฮูโซฟนี่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมลูเบนเพเตอร์ที่เป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการ แล้วก็เอเตียนไรเนนส์นะคะที่เป็นนักวิเคราะห์เนี่ยตามมาช่วยงานที่แอนฟิลด์ด้วยนะเดี๋ยวต้องไปหาโค้ชประตูอีกนะ เพราะตอนนี้ ทัฟเฟเรลยังอยู่ แจ็คโรเขาชื่ออะไรโรบินสันยังอยู่เป็นที่เป็นฝั่งของ กลุ่มผู้รักษาประตูอะค่ะ แต่อย่างลุงจอนที่เป็น head coach ของ goalkeeper อะไม่อยู่
อ๋ออัคเทอร์เบิร์กนี่คือ คุมเป็น head ของทัฟเฟเรลอีกทีนึงนะฮะ
ใช่ head ของ แต่ทัฟเฟเรลเนี่ยจริงๆเข้ามาช่วย
เบเกอร์
ประกบเบเกอร์ แล้วชอบแซวว่ามันเป็นพี่เลี้ยงลูกไงเขาสนิทกันไม่ใช่อะไรนะเขาสนิทกันมากแบบเวลาแบบมีอะไรก็ไปช่วยเลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ย
อาร์เบเกอร์ อ๋อ อือฮึ
อะแต่ทีนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลเองก็ต้องการนะคะ คือหมายถึงว่าถ้าสล็อตเลือกว่าอยากได้2คนนี้เข้ามา 2-3 คนนี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าอาจจะต้อง โอเค
อืม
ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องหาเพิ่มอีกเพราะว่ามีสตาฟอีกหลายคนหรือเปล่าที่อาจจะออกไปอะไรแบบนี้ส่วนเรื่องของการปล่อยตัวนักเตะค่ะ
อืม
แน่นอนวันนี้นี่นะใส่เสื้อเตียโก้มานับถอยหลัง เตีย
โอ้ย
โกอาคันตาราฤดูกาลนี้ดิฉันสกรีนชื่อเขาหายไปทั้งฤดูกาลเลย
เป็นคนที่เมื่อกี้ผมเดินเข้ามาในสตูดิโอผมถามว่าใครเหรอ
ไม่
เขาเป็นนักฟุตบอลเหรอ
อีกตัวหนึ่งนี่นะมีเสื้อปีนี้2ตัว อีกตัวหนึ่งอะสกรีนครอปกำลังพยายามอยากไปขอลายเซ็นอยู่ ไม่ครอปไปแล้วไม่เป็นไร
คุณสกรีนคล็อปก่อนคล็อป
ไม่สกรีนหลังสิ
ตกกระจาย
เมื่อก่อน
คือถ้านี่นาเตียโก้แล้วเตียโก้เป็นอย่างนี้แล้วคุณนี่นาสกรีน
สกรีนครอปแล้วครอปไป ไม่
ถ้าคุณสกรีนคล็อปแล้วคล็อปเอาเนี่ย
สกรีนทีหลัง นะเนี่ยมีอันนี้อาคันตาร่านะคะ
คุณนี่มัน
แล้วทีเนี้ยมาติบเนี่ยตอนแรกแบบมีข่าวตอนก่อนครอปออกนะว่าเขาเจ็บไงใช่ไหม
อือฮึ
มีข่าวว่าเอ้ยอาจจะให้ เขาเลยนะให้ต่ออีกสักปีนึงเป็นการขอบคุณแต่ดูตอนนี้ท่าทางไม่มีใครขอบคุณใครแล้วค่ะ
อืม
ท่าทางว่ามาติบก็อาจจะไปด้วยอาเรียนก็ไม่น่าจะต่อสัญญานะคะ เพราะว่าอาเรียนที่เขาเป็นเหมือนพี่เลี้ยงในห้องแต่งตัว
อืม
เสียดายเหมือนกันนะก็ เหล่านี้น่าจะถูกปล่อยออกไป แล้วก็เมื่อวานมีข่าวเรื่องของแบบ มีใครกะ หลายคนอะคือมีข่าวลือแม้กระทั่งอย่างแบบ
ครับ
เอนโดอย่างเงี้ยมีคนมาถามได้ใหญ่เลยนะก็บอกว่าเฮ้ยมันก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งนะแต่ว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้ค่ะใครที่อยากติดตาม Inside Training ไปดูได้ใน YouTube นะคะ
อืม
ไปดูหน้าตานักเตะเนี่ยสง่าราศีเป็นยังไงเมื่อวานดิฉันก็นั่งจับดูอยู่ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงก็ดูชื่นมื่นดีซาร่าก็ดูยิ้มแย้มนะคะเนี่ยมีคนถามข่าวโมเป็นยังไงบ้างเมื่อวานเนี้ย
ตั้งแต่เขาเถียงกับคล็อปนี่มันมีภาพเขากับคล็อปยัง
ยัง
อ้าว
ไม่แต่ปกติ Inside Training อ่ะมันจะไม่ได้มันก็จะมีแค่นักเตะเดินเข้ามาทักทายแต่เมื่อวานนะมีแค่ในยิมไม่มีอะไรโพเนาะ
เออมันต้องมีสยบข่าวลือหน่อยไหม
มีปะวะเดี๋ยวก่อนนะ ดิฉันก็ยังไม่ได้เดินดูไม่เป็นไร
เพราะว่า
นั่นแหละแต่บรรยากาศโดยรวมดูดีนะเมื่อวานเห็นในยิมแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เดินลงไปสนามซ้อมแล้วก็แต่นี่นะอย่าง
<laughs> เขาบอกคุณนี่ด่ายิ่งกว่าเดธโน้ตอีก
ทำไมนะ <laughs> แต่เมื่อวานนี้นี่เนี่ยยังไม่ได้ดู Inside Training เพิ่งมาเมื่อคืนมั้งพอดียังไม่ได้ดู
อืม
ก็เดี๋ยวไปใครไปส่องแล้วมั้งคะบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะใช่ใช่อันนี้ล่าสุดจำได้
อืม
นะคะก็
เสื้อซ้อมนี่สวยมากเลยอ่ะ
นี่ไงเสื้อซ้อมตัวนี้สวย
อืม นี่ขนาดเป็นแฟนยูไนเต็ดยังมั่นใจเลยว่าตัวนี้นี่ก็น่าจะขายดีนะ
เนี่ย นี่ เนี่ยเราอยากให้คนนี้อยู่คอนเวเยอร์เนี่ยเขาเป็นคนคอยเป็นโค้ชฟิตเนสอะแล้วก็คอยนำซ้อม
ครับ
นี่บรรยากาศก็ดูโอเคแหละ <laughs> ใช่สิวันอาทิตย์นี้
สรุปเจอใครนะเจอสเปอร์อ่ะ โหสเปอร์ไม่เหนื่อยอะตายวะเนี่ยเพิ่งเตะนัดตกค้างไปเนี่ย
ก็ถึงบอกไงว่าทีมเสียขวัญมาเจอกัน คุณพรเทพไม่ต้องห่วงค่ะนี่นะเลิกสกรีนแล้วบอกตรงๆ
คุณพักเยอะกว่าเขาเยอะเลยนะ เนี่ยก็ใส่เบอร์8ไปเลยปีหน้า เนี่ย
<laughs>
คุณ
ไม่ได้
เอางี้คุณเป็นเดนโนคุณต้องไปสกรีนนูนเยสเดี๋ยวเผื่อเขาฟอร์มดี
<laughs>
<laughs> เจิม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 แบบ
แต่เมื่อวานไม่เห็น ฟานไดค์
อ่า
ใช่ไหมไม่เห็นฟานไดค์
อืม อืม
นะแต่ก็เป็นดูซาร่าเมื่อวานนี้ก็ดูยิ้มแย้มดีนะคะไม่น่ามีอะไรอ๋อแล้วก็มี
ครับ
คอนเนอร์แบดลีย์ที่กลับมาซ้อมได้
อืม
นะคะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าน้องจะพร้อมเกมนี้หรือเปล่า
เออนี่มาด้วย
ยิ้มแย้ม ดีจัง
ครับ
อ่ะ
เขาดาวเยกันครอปนะ อืม
<laughs> อีก3เกมเองอ่ะ
อืม
บรรยากาศในสนามวันนั้นต้องแบบ เศร้าแน่เลยแต่เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากค่ะแต่ไกลหน่อยนะที่นั่งนี่นะไกล
ครับ อืม
แต่เดี๋ยวเก็บภาพมาฝาก
ครับ